เอาไงดีอะ เฉยๆเนี่ยแหละ ฮะ น่าจะโดนป้ายพับนี่แหละเอาเอาออกไม่ทันละ ไม่ได้กดตังค์มาด้วยชิบหายแล้วนี่
ไปไหนกัน
จะไปร้านซ่อมมอไซค์ตรงเนี้ยครับพี่ไปเปลี่ยนยาง
ฮะ มาจากไหน มาจากไหน
มาจากบ้านบึงครับ
มีใบขับขี่ไหม
มีครับพี่
เอาบัตรประชาชนมาดูบัตรประชาชนมา อายุเท่าไหร่ ฮะ ฮะ อายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกพี่
ทำงานอะไรกัน
ครับอยู่ไทยโพลีเอสเตอร์ครับ
ฮะ
อยู่ไทยโพลีเอสเตอร์ครับ
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
ครับ
เฮ้ยทำถาวรเลยเนี่ย
เปล่าครับอันนี้มันเอาออกได้พี่
ฮะแล้วพับทำไมล่ะ
ตอนขี่แล้วมันจะปลิวครับพี่ก็เลยพับไว้
ไม่รู้นะตำรวจเห็นตอนพับเนี่ย นี่พับก็ นี่ไม่พับ ก็เนี่ย
ครับ
เอาออกเขาปรับห้าร้อยนะ
ครับพี่
ใจว่า
ไม่ได้กดตังค์มาเลยอ่ะพี่
รู้แล้วตรงนี้ได้เองทำอย่างนี้เขาปรับปรับห้าร้อยเท่ากับไม่ติดเป็นป้ายเลยเข้าใจไหมลูก
อ๋อครับ
อ่า อย่าไปนี่
เดี๋ยวเอาออกครับพี่
ไม่ใช่เองขี่ออกไปแถวบ้านนอกเลยค่อยทำ
<laughs> ครับพี่
ขี่เอาคือ ขี่ไปในเมืองติดไฟแดงจราจรเขาล่อห้าร้อยเลยนะเข้าใจเปล่า
ครับ ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ซื้อเท่าไหร่ดิ
อะไรครับ
ซื้อเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบครับ
ซื้อเท่าไหร่
อ๋อซื้อมาสองแสนกว่าพี่
เออมันเป็นซื้อหกร้อยเลยไง
ครับผม ขวาขวา